หนาวกะหนาวเย็นจ้อย เหน็บหน่วงทรวงขัน ฤดูกาลเหมันต์ เขื่อนแข็งคิงกระด้าง แม่นว่าสิบผืนผ้า ซาวไฟกองก็บ่อุ่น ลมมันหนุนพัดต้องคิงสะบั้นสั่นสาย หาสังเด้...สิมาตุ้มห่ม ให้หายหนาวอุ่นเนื้อ คิดเด้...คิดถึงคราวเป็นเด็กน้อย คราวเมื่อหนุนตักพักกายดอกเซายั้ง คิดฮอดหลังคาบ้านเฮือนซานบ่อนเคยอยู่ คิดฮอดอู่เคยนอน หมอนตักอิแม่เจ้า ความเศร้าก็เล่าหาย คิดฮอดคำปากเว้าตั้งแต่เก่าได้หวนคิด ลูกเอย...สูอย่าได้ผิดเถียงกัน ฮักแพงถนอมไว้ เงินคำแก้วหามาได้มีไปใช้จ่าย แต่ว่าพี่และน้องท้องแม่ดอกเดียวกัน หาไสเด้...สิหล่ำแลยามพ่อแม่สิ้น ทรัพย์ในดินสินในน้ำ กะพอมีไว้สืบฮุ่น แต่ว่าความดีหากหายหมดเหือดแห้ง กะตายแล้งยิ่งกว่าทรัพย์สิน